30 แอมป์จะเป็น ฟิวส์ของ การดับเครื่องยนต์นะครับ เวลาเราดับเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเราบิดกุญแจ ซีนออยมันจะทำงานนะครับซีนออยตัวนี้นะครับ แป๊ก ทำไม
Hands up, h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 ands up. Raise your hands up in the air like you don't care.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์นัทพงศ์นะครับ วันนี้ก็ จะพามา ดูฟิวส์รถนะครับ ฟิวส์แทรกเตอร์ ก็ควรรู้ไว้เป็นระดับหนึ่งนะครับ ก็วันนั้นผมก็ได้เจอเคสนี้มานะครับ ตอนทำงานอยู่ครับ เวลา กำลังขึ้นคันนาครับรถ มันเสียจังหวะมันดับครับปุ๊บแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็หาที่ ทำยังไงก็ไม่ติดครับ ก็คือแบบว่า บิดกุญแจปุ๊บ ไม่มีอะไรขึ้นเลยสักอย่างครับ ก็ ผมไม่รู้ตอนแรกก็ไม่รู้ว่า มันอาจจะเป็นฟิวส์เป็นอะไรก็ได้ ก็ไม่ได้ศึกษานะครับ มือใหม่ก็ควรจะรู้ไว้ครับ ก็อย่ามาแชร์ ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้พี่พี่เพื่อนๆได้รู้กัน เดี๋ยวมาดูฟิวส์เลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเป็น ตัวเป็นตัวไปนะครับ ตัวไหนคือฟิวส์อะไรฟิวส์อะไร ก็ลองเอาไปดูนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆเอาไปดูกัน นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูฟิวส์ก่อน ดูชัดๆเลย โอ้ยคัดจมูก นี่นะครับ ฟิวส์ครับ กล้องไม่โฟกัสอีก นี่ ใส่สับหัวสับหางไปหมดครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไปศึกษาดูว่าฟิวส์ มันอาจจะใส่กันได้ ก็ไม่รู้นะครับ 10 แอมป์ 20 แอมป์ครับ ความจุของฟิวส์นะครับ แต่ละตัว เห็นสีเหลืองไหมครับ สีเหลืองก็น่าจะเป็น 20 แอมป์ครับ นี่ ตัวนี้นะครับ สีเหลืองเป็น 20 แอมป์ ตัวสีฟ้าก็ 15 แอมป์ สีแดง นี่ กี่แอมป์วะ 10 แอมป์ครับ มันจะมีอะไรวะ สีเขียวเหมือนกัน เก่ามากครับนี่ดู โฟกัสอยู่ แต่ฝาปิดผมมันหายไปแล้ว ให้ดูเดี๋ยวตัวแรกครับนี่ตัวนี้นะ ตัวนี้สีเหลือง 20 แอมป์มันจะเป็น ฟิวส์ของไฟฉุกเฉินครับ ถ้าสมมุติว่าไฟฉุกเฉิน ไม่ออกคือแบบว่าไฟ เลี้ยวเราอะที่มันกระพริบสอง ดวงพร้อมกันนะครับเขาเรียกไฟฉุกเฉิน ถ้ามันไม่ออกก็ลอง ให้เช็ค อันดับแรกก็ไปเช็คหลอดก่อนเช็คฟิวส์ก่อนก็ได้ ฟิวส์นี้ต้องอันดับแรกต้องเช็คฟิวส์ก่อนก่อนที่จะถอดดูหลอดนะ เช็คฟิวส์ มันเป็นไฟของ หลอดไฟฉุกเฉินครับนี่ตัวนี้ 20 แอมป์ มันใส่ 15 แอมป์ก็ได้นะครับแต่ผมเอา 20 แอมป์มาใส่ ไม่เป็นไรครับ นี่ และตัวที่2ตัวสีฟ้า 15 แอมป์นะ 15 แอมป์มัน เป็นไฟสปอตไลท์ครับ ไฟเขาเรียกไฟส่องอุปกรณ์ของเราอะส่องตอนเดินทางเวลากลางคืนครับ เรียกไฟสปอตไลท์ 15 แอมป์ครับ แต่จริงๆมันใช้ 10 แอมป์นะครับ ของจริงๆมันที่ผมไปดูมามันใช้ 10 แอมป์ของเดิมมานะครับ ผมเลยเอา 15 แอมป์ใส่ แล้วไอ้ตัวที่3ครับนี่ครับไอ้ตัว 10 แอมป์ 10 แอมป์มันเป็นไฟหน้าปัดครับไอ้ไฟเวลาเปิดไฟปุ๊บไฟหน้าปัดมันจะออกมันจะมีหลอดเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ มันส่องให้ไฟหน้าปัดมันสว่างเห็น เรือนไม้เห็น อะไรวะ เขาเรียก ไม้วัดรอบนะครับมันเห็น ส่องสว่าง แล้วไอ้ นี่ครับไอ้ตัวสีเหลือง 20 แอมป์ 20 แอมป์ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มัน ไอ้ 10 แอมป์นี่ เป็นไฟ สองหน้าปัดเนาะ อ๋อถูกมันต้องใส่ 10 แอมป์อยู่แล้ว มาดูตัวต่อไปนะครับ ไอ้ตัวที่ 4 ตัวที่ 4จะเป็นไฟส่องข้างหน้าไฟส่องสว่างข้างหน้านี่ครับไฟตัวนี้ นี่ครับนี่ไฟตัวนี้ กับ นี่ครับ แต่ สวิตช์แต่ มันใช้ 20 แอมป์เพราะมันใช้ 2 รวบกันนะครับ ถ้าไม่ดังหรือว่าไฟไม่ออกก็มาเช็คดูตัวนี้ก่อนฟิว ลองเปลี่ยนฟิวดูแล้วก็ถ้าหลอดไม่ขาดนะก็ดูหลอดไฟด้วย ไอตัวที่5ตัวที่5ไม่เห็นนะ กล้องมันจับยากเนี่ยตัวที่5ตัวนี้ 10 แอมป์ ตัวนี้5มันใช้5แอมป์ ใช้10แอมป์ก็ได้ครับ ใช้10แอมป์ก็ได้ แต่5แอมป์ไม่มีครับผมก็เลยเอา10แอมป์ใส่ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการดับเครื่องยนต์เฉยๆครับนี่ครับ นี่ครับมาดูไอ้ตัวที่6ครับ ตัวที่6ตัวนี้นะครับ15แอมป์ ไอ้2ตัวนี้มันจะเป็น ฟิวส์สำรองครับ ไม่ได้ใช้อะไร มันมี15แอมป์อีกตัวหนึ่ง15แอมป์ตัวที่6จะเป็นฟิวส์รีมอเตอร์ครับ มอเตอร์สตาร์ทของเรา ฟิวส์รีมอเตอร์สตาร์ท ใช้15แอมป์นะครับ เวลาสตาร์ท reload สตาร์ทนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวฟิวส์ต่อไปจะเป็น พวกฟิวส์สายไฟหลัก เป็นพวกฟิวส์สายหลักนะครับ มีฟิวส์สายหลัก40นี่นะครับ40แอมป์ครับ นี่ครับ กับ30แอมป์30แอมป์จะเป็น ฟิวส์ของ การดับเครื่องยนต์นะครับ เวลาเราดับเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าสตาร์ทไม่ติดก็น่าจะเกี่ยวอยู่นะครับ ครับ30แอมป์ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู40แอมป์ก่อน ตัวนี้ จะเป็น ตัวนี้ก็ จะเป็นฟิวส์สวิตช์กุญแจนะครับ40แอมป์ครับเวลาเราบิดกุญแจ สีน้อยมันจะทำงานนะครับสีน้อยตัวนี้นะครับนี่ แป๊ก ทำไมถ้าสมมติบิดกุญแจไม่ทำงานปุ๊บก็มาเช็คตัวนี้ได้ ตัวนี้นะครับ ฟิวส์สวิตช์กุญแจ มาดูอีก2ตัวครับ เป็น40แอมป์เหมือนกันครับตัวนี้ เป็น ฟิวส์สายหลักครับสายใหญ่เลยนะครับ คือสายไฟทั้งหมดนะครับ เป็นสายหลัก นี่ครับแล้วอีก30แอมป์นี่เป็น ฟิวส์การดับเครื่องยนต์ครับ นี่นะครับชุดฟิวส์ก็ ที่ควรรู้ก็มีแค่นี้นะครับ แต่ถ้าสตาร์ทไม่ติดก็ นี่ครับ ดูฟิวส์สวิตช์กุญแจก่อนอันดับแรก ถ้าฟิวส์มันขาดหรือว่าอะไรนะครับก็ หามาเปลี่ยนครับฟิวส์สำรองดีถอดให้ดูครับ นี่นะครับ ฟิวส์ตัวนี้แหละครับ ลองเช็คกันดูนะครับเวลา สตาร์ทไม่ติด นะครับ คลิปนี้ก็ หาความรู้มา เอาความรู้มาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ลองไปใช้ดู แต่ถ้า ฟิวส์ไม่เป็นไรนะครับก็เช็คดู ขั้วแบตครับสำคัญมากขั้วแบตเรา โอเคนะครับคลิปนี้ก็ แชร์ความรู้เพียงแค่นี้นะครับบางคนก็อาจจะรู้นะครับ โอเคครับยังไงก็ ช่วยกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้เสร็จ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะเอาความรู้มาฝากครับ มีอีกหนึ่งความรู้นะครับ มัน เพิ่งจะเจอนะครับเคสนี้เดี๋ยว จะมาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกัน โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ